เรื่องของริซกีการหาปัจจัยยังชีพ เป็นเรื่องที่เราทุกคนทำกันอยู่แล้ว แต่ประเด็นปัญหาคือว่าเราจะทำยังไงให้ริซกีมาหาเรา แล้วก็มีบารอกะฮ์อยู่กับเรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราแก่นของเรื่องราวนะนบีกล่าวว่าอินนะ ริซกัลลอฮ์ริซกีปัจจัยยังชีพที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ย ลายะยุรุฮูฮิรซุฮะรีซัน คนที่รักเราคนที่ อยากจะช่วยเหลือเราลูกค้าที่อยากจะมาหาเรา เขาไม่สามารถที่จะมาหาเราไม่สามารถที่จะมาซื้อของเราได้หรอก ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เขามาถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เขาซื้อ และเช่นเดียวกัน วะลายัมนะอูกะรอฮิยะตุลการิ คน ที่เกลียดเราคนที่พยายามกลั่นแกล้งเราคนที่พยายามขายตัดหน้าเรา ลูกค้าที่ไม่ พานุตาลานั้นจะให้ริซกีกับเรา นั่นคือเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่ เรื่องที่เราจะต้องใส่ใจว่าอ๋อริซกีที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์นะแก่นของเรื่องราวหัวใจของเรื่องราวนะอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นคนจะเป็นของจะเป็นคนซื้อจะเป็นคนขายจะเป็นลูกค้าจะเป็นคนส่ง อันนี้เป็นปัจจัยรองเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญ อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลางั้นขอให้เราได้อยู่กับอัลลอฮ์ในการค้าขายในการแสวงหาริซกีในการทำมาหากินเรา หนึ่งในดุอาที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราในยามเช้า เนี่ยให้อ่าน3ครั้งเนี่ย อัลลอฮุมมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะวะลามุอติยะลิมามะนะตะวะลายันฟะอุซันญัดดิมินกันญัดดุ อัลลอฮุมมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะโอ้อัลลอฮ์ ถ้าสิ่งใดก็ตามที่พระองค์ทรงจะให้แล้วนั้นไม่มีใครมาห้ามได้หรอก แต่เช่นเดียวกัน วะลามุอติยะลิมามะนะตะ หากพระองค์ทรงห้ามก็ไม่มีใครมาให้หรอกถ้าพระองค์ทรงยับยั้งยังไม่ให้ริซกีเรา คน รักเราชอบเราจะมาช่วยเหลือเราจะมาเป็นลูกค้าเราเขาก็ไม่มาไม่ได้หรอกหลักสำคัญอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สรุปตัววะลายันฟะอุซันญัดดิมินกันญัดดุ การทุ่มเทการพยายามการที่จะหาเทคนิคเลยก็ตามมันจะมีประโยชน์นะถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้นั่นหลักสำคัญหัวใจสำคัญอยู่ตรงที่อยู่ที่อัลลอฮฺส่วนเทคนิควิธีการ นั้นเป็นองค์ประกอบรองลงมาแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่มีหมายความว่าหนึ่งอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็สองอยู่ที่เทคนิควิธีการของเราพอเราได้รวมสองสิ่งสองอย่างแล้วได้ขอได้วิงวอนได้ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเบาใจในการค้าในการขายของเรา พอเราได้ขอกับอัลลอฮฺเราได้ทำ อย่างเต็มกำลังความสามารถของเราแล้วความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เรา อยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราคือได้ทำได้ขอ ได้อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงส่วนที่เหลืออัลลอฮฺค้ำประกันบอกกับเรา ว่าไม่ยะตะวักกัลอัลลอฮ์ฟะฮุฮัสบุฮ์ เมื่อเราได้มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว บุคคลใดก็ตามที่มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือมอบความสำเร็จมอบว่าได้ไม่ได้หมดหรือไม่หมด สำเร็จหรือไม่สำเร็จ เขาว่าฮัสบุฮ์อัลลอฮ์จะทรงพอเพียงทรงดูแลทรงจัดการให้ นั่นคือสิ่งที่จะต้องมีควบคู่อยู่กับการแสวงหาการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือทำมาหากินในรูปแบบใดก็ตาม